안녕하세요 เพซิก้าเองค่ะ วันนี้ก็ ขอโทษที่ฉากหลังมันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ นะ วันนี้จะมาพูดให้ฟังว่าแพทใช้อะไรแต่งหน้า เอ้ยไม่ใช่ แพทใช้อะไรบำรุงหน้าบ้าง อย่างแรกตอนกลางคืนกันก่อน ตัวนี้ล้างตานะคะเหย่าก่อนเหย่า แล้วก็เทใส่สำลีโปะไว้ที่ตานับ1ถึง30แล้วก็เช็ดออก ปากเหมือนกัน1ถึง30เช็ดออก แล้วก็ถ้ามันเหลือเนี่ยก็ใช้เช็ดหน้าด้วย ต่อไปก็ใช้ตัวนี้นะคะเซตาฟิลเทใส่มือ นวดทั่วหน้าแล้วก็ใช้สำลีชุบน้ำเช็ดออกทำ2รอบ จากนั้น ใช้อันนี้นะคะล้างหน้า ล้างแบบ เทใส่มือตีให้ขึ้นฟองแล้วก็ถูหน้า ฟอกหน้า โคเซ่ White Powder Wash มันจะคล้ายๆผงซักฟอกอะค่ะ จากนั้นนะคะซับหน้าให้แห้งแล้วก็ตามด้วย มิชชา First Treatment Essence ที่ซื้อมาคิดว่ามันจะเหมือน SK2 อะแต่ SK2 ดีกว่า แต่ถามว่านี้ดีไหมก็ใช้ได้ แต่ก็ไม่ดีเท่า SK2 ถ้าหมดแล้วคงกลับไปใช้ SK2 เหมือนเดิมนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ ลงตัวนี้เป็นเซรั่มของ Shiseido ลงทั่วหน้านะคะ แล้วก็ทาซ้ำตรงร่องแก้มใต้ตาแล้วก็ หางตา แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ Night Repair ของ missha เหมือนกันมันมาคู่กัน ที่มันดังเพราะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยแทน SK2 ได้ ส่วนตัวนี้เนี่ยแทน Estee ได้ ไม่ได้จ้ะ แล้วก็ จบแล้วสำหรับ ขั้นตอนของตอนกลางคืน ต่อไปตอนกลางวันตอนเช้า <laughs> ตื่นมาก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เหมือนเดิมล้างหน้า แต่ล้างแค่รอบเดียว ตอนกลางคืนจะล้าง2รอบถูกไหมนี่ตอนเช้าล้างแค่รอบเดียวเพราะหน้าเราไม่ได้สกปรกอะไรมาก แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เหมือนเดิม Essence ต่อไปนะคะ พอลงตัวนี้เสร็จแล้ว มีใครมาคอมเมนต์ก็ไม่รู้ทำให้แพทรู้สึกว่าเอาโฟกัส ต่อไปหลังจากลงตัวนี้เสร็จก็จะถ้าใครมีครีมกันแดดก็ลงครีมกันแดด แต่แพทไม่มี คือหมายถึงแพทไม่ได้ใช้อ่ะ เพราะว่าแพทใช้ตัว IOPE BB Cushion แล้วมันมี SPF 50 PA+++ แล้วเขาบอกว่ามันแทนครีมกันแดดได้ด้วย แล้วมันก็เหมือนเป็น BB ไปในตัวก็เลยใช้ตัวนี้ จบแล้วค่ะ แค่นี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้แก่ คุณผู้ชม ท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อย และเจอกันใหม่จ้ะ